สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับกับเตอร์ดินลำธารตามติดชีวิตมอเตอร์ไซค์นะครับวันนี้เตอร์ดินลำธารก็ได้มาอยู่บน ถนนต่างระดับครับถนนต่างระดับที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับถนนต่างระดับที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับวันนี้ก็จะมาถ่าย วิวแถว ถนนต่างระดับที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับให้ดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมสักหน่อยครับนี่ครับ นี่ครับตรงที่ด้านหน้าผมนี่ก็จะเป็นถนน มุ่งหน้าไปที่นี่ครับดูครับเนี่ย เส้นนี้ครับถนนเส้นนี้ก็จะมุ่งหน้าไปที่ร่มเกล้าครับร่มเกล้าแล้วก็จะเข้าไปทางด่วนบางปะอินนะครับร่มเกล้าทางด่วนบางปะอินนะครับส่วนตรงนี้ครับส่วนตรงนี้ก็จะ วนเข้าสนามบินสุวรรณภูมิครับวนเข้าสนามบินสุวรรณภูมิอันนี้ก็มาจากร่มเกล้าแล้วครับจะเข้าสนามบินสุวรรณภูมินะครับนี่ครับนี่ก็คือบรรยากาศครับ ทางต่างระดับ ทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมินะครับส่วนผมนี่ก็จะมุ่งหน้าไปที่สนามบินสุวรรณภูมิครับมุ่งหน้าไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับวันนี้ก็จะไปวิ่งรถที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับจะไปรอสัญญาณ โบสัญญาณผู้โดยสารที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก่อนจะเข้าไปก็จะ ถ่ายบรรยากาศให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมสักหน่อยครับนี่ครับ ไปแล้วครับ ไปสนามบินสุวรรณภูมิด้วยกันครับ นี่ครับเป็นทางถนนเข้าสนามบินสุวรรณภูมิครับสนามบินสุวรรณภูมินะครับนี่ครับ ผมก็มุ่งหน้ามาจากครับมุ่งหน้ามาจากกิ่งแก้วครับมุ่งหน้ามาจากกิ่งแก้วครับถนนกิ่งแก้วครับตอนนี้ครับก็จะมุ่งหน้าไปที่ สนามบินสุวรรณภูมิคลังสินค้านะครับ หรือว่าเขตปอตกรนะครับ ช่วงนี้ก็จะ เก็บภาพบรรยากาศช่วงจะเข้าสนามบินให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและพี่น้องทั้งหลายได้ดูได้ชมสักหน่อยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถนนแดงๆที่เขาทาสีแดงๆนี้เพื่ออะไรนะครับ ก็สำคัญก็ไม่รู้ครับใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศ ส่วนถนนด้านบนนี่ก็จะตัดไปที่ถนนด้านบนนี่ก็จะวิ่งไปทางร่มเกล้าครับร่มเกล้าเข้าแก้ว แก้วเข้าร่มเกล้านะครับ บรรยากาศครับ เป็นว่าวันสบายๆนะครับช่วงนี้ครับ ตอนนี้จะมารอผู้โดยสารที่สนามบินครับพอดีเห็นแนะนำตัวครับเซอร์เมเตอร์มีราคาก็ขับ โบนะครับขับโบนะครับ ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปที่ คลังสินค้าเขตปอตกรนะครับ รับบรรยากาศครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ครับบรรยากาศเป็นครึ้มๆครับท้องฟ้าครึ้มๆนะครับ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกครับซึ่งตอนเช้าเนี่ยฝนก็ได้ตกลงมานะครับ ตอนเช้าครับ ตอนเช้าฝนก็ได้ตกลงมาช่วงหนึ่งนะครับตกตั้งแต่6 โมงครับ6 โมงครับช่วง6 โมงไปจ้า ฝนก็ได้ตกลงมาแล้วนะครับ ช่วงบ่ายกับ ปล่อยๆครับ ปล่อยๆนะครับ ช่วงนี้ท้องฟ้าจะครึ้มนิดหน่อยนะครับ เราเป็นเวลาบ่าย 2ครับบ่าย 2หน่อยๆครับบ่าย 2ประมาณ10 นาทีนะครับ ถนน สุวรรณภูมินะครับนี่ครับถนนสุวรรณภูมินะครับ นี่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่เขาจะทำความสะอาดถนนนะครับทำความสะอาดถนน ด้านขวามือผมนี่ก็จะเป็น เขตปลอดอากรครับเขตปลอดอากรนะครับนี่ครับหรือว่าเรียกชื่อหนึ่งว่าคลังสินค้าครับคลังสินค้า วันนี้อากาศดีครับอากาศดีวันนี้ครับครึ้มครับครึ้มทั้งวันนะครับ เราใช้ตอนเย็นนี่ฝนก็คงจะตกมาอีกครับตอนเย็นนะครับ เต้ดีลังกาก็จะมุ่งหน้าไปที่ เขตปลอดอากรนะครับเขตปลอดอากรในสนามบินนะครับ เพื่อที่จะไปรอผู้โดยสารครับรอผู้โดยสารนะครับที่ เขตปลอดอากรนะครับ ก่อนจะไปถึงที่จุดหมายที่รอผู้โดยสารก็ ถ่าย บรรยากาศท้องถนนบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิให้กับเพื่อนๆพี่น้องๆและพี่น้องทั้งหลายได้ดูได้ชมสักหน่อยนะครับ ส่วนแรกของผมนะครับเป็นลา มาจากทางด่วนครับทางด่วนต่างระดับก็มาจากรัฐ ธนบุรีนะครับ บรรยากาศของถนน อันนี้ก็คือเป็นบริเวณในสนามบินสุวรรณภูมิมันเป็นบริเวณ ในสนามบินสุวรรณภูมิรอบนอกนะครับรอบนอกครับ ช่วง บ่าย 2หน่อยๆนี่ก็รถยังไม่ติดครับรถยังไม่ติดครับเพราะว่าช่วงนี้คนก็ยังไม่เลิกงานนะครับถ้าเลิกงานนี่ก็รถจะติดนะครับ ในสนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันนี้ก็ชิวๆสบายๆครับวันนี้ไม่ค่อยมีผู้โดยสารเท่าไหร่ครับไม่ค่อยมีผู้โดยสารเท่าไหร่ก็เลยว่าง ก็เลย ถ่ายเอาบรรยากาศในสนามบินมาให้กับเพื่อนๆพี่น้องๆและพี่น้องทั้งหลายที่รู้จักหน่อยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นดับเพลิงครับดับเพลิงในสนามบินครับสำนักงานดับเพลิง กลับรถครับเราก็จะมุ่งหน้าไปกลับรถบนเกือกม้าครับเกือกม้าข้างหน้าครับกลับรถมาครับ กลับรถเพื่อที่จะไปรอผู้โดยสารที่ เขตของอากรครับเขตของอากรครับ วันนี้บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีครับ ของสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับวันนี้บรรยากาศดีครับถ้าวันไหนร้อนๆนี่ก็ ไม่เหมาะครับแต่วันนี้เหมาะมากครับ บรรยากาศท้องฟ้าครึ้มๆนะครับท้องฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะครับ เราก็กลับรถบนเกือกม้านะครับ กลับรถบนเกือกม้า ด้านหน้าผมนะที่ ทุกคนเห็นเนี่ยด้านหน้าผมนั่นก็คือ ลานจอดเครื่องบินครับสนามบินสุวรรณภูมิครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นลานจอดเครื่องบินเรียกว่ารันเวย์ครับ รันเวย์สนามบินนะครับ ด้านที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปที่เอปกรณ์อากรครับ บรรยากาศดีครับในสนามบินครับท้องถนนครับก็ จะมีต้นไม้ครับมีต้นไม้ตามไหลทางนะครับ ท้องถนนก็สวยงามครับสวยงามครับ มีต้นไม้ตามไหลทางแล้วข้างทางนี่ก็จะมีต้นไม้นะครับก็เลยแบบ วิวสวยครับวิวท้องถนนในสนามบินสุวรรณภูมินะครับ นี่เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ สนามบินนะ เมื่อกี้ก็ รอสัญญาณผู้โดยสารอยู่แถวถนนกิ่งแก้วครับเงียบครับวันนี้เงียบครับ เราก็เลยเปลี่ยน รอหน่อยครับเปลี่ยนจุดรอมารอในสนามบินนะครับ แถวถนนกิ่งแก้วแถวลาดกระบังเงียบครับไม่มีสัญญาณ ผู้โดยสารเงียบครับ เลยปรับโหมดครับ ฝั่งทางนี้ครับฝั่งนี้ก็ที่เห็นรถเลี้ยวไปแล้วก็จะเป็น ทางต่างระดับครับ ซึ่งแท็กซี่หรือว่า รถ ส่วนบุคคลที่จะมารับจ้างเนี่ยก็จะเลี้ยวขึ้นไปชั้น 2 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4นะครับ บรรยากาศแถวสนามบินสุวรรณภูมินะครับ เมื่อกี้เราผู้โดยสารอยู่ที่ถนนกิ่งแก้วเงียบครับเงียบไม่มีสัญญาณเรียกครับครึ่งชั่วโมงก็ไม่มีสัญญาณเรียกก็เราก็เลยเปลี่ยนจุดนะครับเปลี่ยนจุดวันนี้ครับเปลี่ยนจุดลองมารอที่สนามบินดูนะครับลองมารอที่สนามบินดูว่า จะมีสัญญาณผู้โดยสารเรียกหรือเปล่าครับ เพราะถ้าตรงไหนสัญญาณไม่ค่อยมีเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนจุดนะครับ บางวันแถวกิ่งแก้วก็สัญญาณเรียกดีครับดังดีครับ บางวันก็เงียบครับ อย่างเช่นวันนี้ครับวันนี้เตอร์ดีลำพานก็เปลี่ยนจุดครับเปลี่ยนจุดวันนี้จะมา รอสัญญาณที่สนามบินดูนะครับ เผื่อจะมีแขกต่างชาติเรียกเข้าไปในเมืองนะครับ นี่ครับตรงจุดรอสัญญาณเราตรงนี้ครับ จุดรอสัญญาณเราก็คือใต้ทางด่วนนี่ครับใต้ทางต่างระดับนะครับไม่ใช่ใต้ทางด่วนครับ ใต้ทางต่างระดับนะครับ นี่ครับจุดนี้ครับ เป็นจุดประจำของเตอร์ดินลำธารนะครับ มาถึงแล้วครับ เราก็ได้เดินทางมาถึงครับถึงจุดรอสัญญาณของเราครับนี่ก็คือจุดรอสัญญาณก็คือใต้ทางต่างระดับสนามบินสุวรรณภูมิครับเพราะจุดนี้ได้สัญญาณจะดังดีครับดังดีครับ เตอร์ดินลำธารก็ชอบมารอตรงจุดนี้นะครับเพราะตรงนี้เนี่ยสัญญาณมันจะดังดีครับ และคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบเจอกันคลิปหน้าครับพบเจอกันคลิปหน้าครับเตอร์ดินลำธารนะครับตามติดชีวิตมอเตอร์ไซค์นะครับว่าแต่ละวันนี้เตอร์ดินลำธารจะไปไหนบ้างครับจะไปรอผู้โดยสารอยู่ตรงไหนบ้างครับเนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ